พายกองข้าวออกมา จากในเฮือน มากินมื้อเช้านี้กินข้าวมื้อเช้านี้ เฮ็ดกองข้าว พายกองข้าวออกมา จากในเฮือน มากินมื้อเช้านี้กินข้าวมื้อเช้านี้ เฮ็ดกองข้าว คน ก็คือคนนั่นละนี่มันเฒ่าแล้วมันก็บ่สภาพเดิมดอกนี่มันยังใหม่อยู่ มาเฮ็ดของกัน ขาหักขาเพนะเว้ย
เก่าใส่ดีเห็นบ่คนให้เก่าใส่
สิอยู่ สันสิอยู่บอกคันกองข้าวคันมัน อันนั้น มันเก่ามันผุมันพังแล้วก็สิถิ่มดอก คน ก็คือคนนั่นละนี่มันเฒ่าแล้วมันก็บ่สภาพเดิมดอก <laughs> เปลี่ยนสายน้ำเด้อ อุ้ยกินแค่สองเท่า พายว่าสั่นตั้งสองหน่วยสามหน่วย มันก็ขาดติล่ะ ขาดลงแล้วก็ อัน ลิ้นออกติล่ะพายของเขาออกมา จากในเฮือน มากินมื้อเช้านี้กินข้าวมื้อเช้านี้ เฮ็ดกองข้าว
ย่านบ่ทันจังหันฟ้าวแห้ง สายของเขาขาด
พายของเขาอันเนี้ยออกมา คาเฟ่
โอ้ยนั่นผู้เดียวเลย หอบมา
มันก็ซ้อมติบาดนี้
ภาพเฮ็ดจังหันให้เจ้าอาละวาดนั่นละ
ใส่มันลงไป <laughs> บ่ใส่คนเฒ่าสิไม่ให้ใส่คนหนุ่มอยู่ใส่มันบ่มีคนหนุ่มให้ใส่ มีแต่ยายนั่นล่ะสิใส่คนเก่าๆคนเฒ่าๆนี่ ซ่อมกองข้าวพี่น้องอย่าจือ ถ้าพ่อใหญ่เฮ็ดกองข้าวขาหัก ตกลงใส่พื้นขาหักขอรอ ต้องมาซ่อมมามัด ใส่พายกองข้าวออกมา จากในเฮือน มากินมื้อเช้านี้กินข้าวมื้อเช้านี้ เฮ็ดกองข้าว คาเฟ่
โอ้ยนั่นผู้เดียวเลย หอบมา
มันก็ซ้อมติบาดนี้
ภาพเฮ็ดจังหันให้เจ้าอาละวาดนั่นละ
ซ่อมกองข้าวพี่น้องอย่าจือ ถ้าพ่อใหญ่เฮ็ดกองข้าวขาหัก มีแต่ยายนั่นล่ะสิใส่คนเก่าๆคนเฒ่าๆนี่ นี่มันยังใหม่อยู่ มาเฮ็ดของกัน ขาหักขาเพนะเว้ย
เก่าใส่ดีเห็นบ่คนให้เก่าใส่
เนาะพี่น้องเนาะ ใส่มันคนเฒ่านี่ล่ะเฮ็ดให้กินไงคนเฒ่านี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดหยังไงคนเฒ่านี่ล่ะ
ดี
<laughs> ใส่ ไผใส่ สิอยู่ สันสิอยู่บ่คันกองข้าวคันมัน อันนั้น มันเก่ามันผุมันพังแล้วก็สิถิ่มดอก อันนี้มันยังใหม่อยู่ มาเฮ็ดของกัน ขาหักขาเพนะเว้ย
มันเก่าใส่ดี เห็นบ่คนให้เก่าใส่ ย่านบ่ทันจังหันฟ้าวแฮง สายของเขาขาด
พายของเขาอันเนี้ย อันเนี้ยออกมา ยายหมู่เฮ็ดเด้ ยายบ่เฒ่าดอก แต่ว่ายายยัง <laughs> ขาเพ
โอ้ย นั่นผู้เดียวเลย หอบมา
มันนี่ก็ซ้อมติบาดนี้
ภาพเฮ็ดจังหันให้เจ้าอาละวาดนั่นละ
ยายหมู่เฮ็ดเด้ ยายบ่เฒ่าดอก แต่ว่ายายยัง <laughs> เปลี่ยนสายนำเด้อ อุ้ย กินแค่สองเฒ่า พายว่าซั่น ตั้งสองหน่วยสามหน่วย มันก็ขาดติล่ะ แล้วก็ยากเด้ มันสิคืนสภาพเดิมนี่ยากเติบอยู่
บ่สภาพเดิมก็ซ่างหัวมันเถาะ ว่าจะใส่ได้
เนาะพี่น้องเนาะ ใส่มันคนเฒ่านี่ล่ะ เฮ็ดให้กินไงคนเฒ่านี่ล่ะ <laughs> เฮ็ดหยังไงคนเฒ่านี่ล่ะ ปาก ใส่ผู้เฒ่านี่เฮ็ด <laughs> เปลี่ยนสายนำเด้อ ใส่มันลงไป <laughs> บ่ใส่คนเฒ่าสิไม่ให้ใส่คนหนุ่มอยู่ไส บ่มีคนหนุ่มให้ใส่ สว่านเจาะ มัดลวดจั่งสิอยู่ มันสิอยู่ให้บุบุล่ะ คันของมันได้หักได้เพ <laughs> เปลี่ยนสายนำเด้อ พายของเขาออกมา จากในเฮือน มากินมื้อเช้านี่ กินข้าวมื้อเช้านี่ เฮ็ดของเขา คน ก็คือคนนั่นละ นี่มันเฒ่าแล้ว มันก็บ่สภาพเดิมดอก สิอยู่ สันสิอยู่บ่ คันกองข้าว คันมัน อันนั้น มันเก่า มันผุ มันพัง แล้วก็สิถิ่มดอก
ย่านบ่ทันจังหันฟ้าวแฮง สายของเขาขาด
พายของเขาอันเนี้ยออกมา มีแต่ยายนั่นล่ะสิใส่คนเก่าๆคนเฒ่าๆนี่
ย่านบ่ทันจังหันฟ้าวแฮง สายของเขาขาด
พายของเขาอันเนี้ยออกมาพายของเขาออกมา จากในเฮือน มากินมื้อเช้านี่กินข้าวมื้อเช้านี่ เฮ็ดของเขา เปลี่ยนสายน้ำเด้อ ซ่อมของเขาพี่น้อง อย่าจือ ถ้าพ่อใหญ่เฮ็ดของเขาขาหักพายของเขาออกมา จากในเฮือน มากินมื้อเช้านี่กินข้าวมื้อเช้านี่ เฮ็ดของเขา สิอยู่ สันสิอยู่บอกคันกองเขาคันมัน อันนั้น มันเก่ามันผุมันพังแล้วก็สิถิ่มดอก สิอยู่ สันสิอยู่บอกคันกองเขาคันมัน อันนั้น มันเก่ามันผุมันพังแล้วก็สิถิ่มดอก ยายหมู่เฮ็ดเด้ ยายบ่เฒ่าดอก แต่ว่ายายยัง
ดี
ใส่ ไผใส่
ย่านบ่ทันจังหันฟ้าวแฮง สายของเขาขาด
พายของเขาอันเนี้ยออกมา <laughs> ย่างบ่ไหว แข้งบ่ซ่าขาบ่เกิง เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็เฮ็ดยากแล้ว
ดี
ใส่ ไผใส่ นี่มันยังใหม่อยู่ มาเฮ็ดของกัน ขาหักขาเพนะเว้ย
เก่าใส่ดี เห็นบ่คนให้เก่าใส่ดี
ใส่ ไผใส่ นั่นอันนี้เพิ่นนั่นต้องซ่อมติบัดนี้ เห็นบ่เครื่องไม้เครื่องมือบ่จักสว่านสะเวินอีหยังนี่มาเจาะ ลวดมัดรวม ขาเพ
โอ้ยนั่นผู้เดียวเลย หอบมา
มันนี่ก็ซ่อมติบาดนี้
ภาพเฮ็ดจังหันให้เจ้าอาละวาดนั่นล่ะ
ขาเพ
โอ้ยนั่นผู้เดียวเลย หอบมา
มันนี่ก็ซ่อมติบาดนี้
ภาพเฮ็ดจังหันให้เจ้าอาละวาดนั่นล่ะ
<laughs> เปลี่ยนสายนำเด้อ ใส่มันลงไป <laughs> บ่ใส่คนเฒ่าสิไปให้ใส่คนหนุ่มอยู่ไส มันบ่มีคนหนุ่มให้ใส่ ขาดลงแล้วก็ อัน รินออกนี่ล่ะ ยายหมู่เฮ็ดเด้ ยายบ่เฒ่าดอก แต่ว่ายายยัง ซ่อมกองข้าวพี่น้อง อย่าจื่อ ถ้าพ่อใหญ่เฮ็ดกองข้าวขาหัก <laughs> เปลี่ยนสายนำเด้อ
ย้านบ่ทันจังหัน